สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยอีสานทุกท่าน ที่ เข้ามารับชมครับ คู่บ่าวครับพี่น้องแล่นว่าวมื้อนี้บ่ได้ล่าหนู หนูค่อยว่ากันครับมื้อเช้า มาแล่นว่าวกับพรานกุ้งครับ ตอนนี้ก็อยู่นา โนนบ้านครับพี่น้อง เนี่ยพรานกุ้งโบกมือให้พี่น้องนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง
เนี่ยพรานกุ้งครับ ว่าวพรานกุ้งเฮ็ดขึ้นมาเองครับเป็นดวงแรกของ ประวัติศาสตร์ครับ มื้อนี้ก็หนาวคักครับอยู่ไร่อยู่นาเรา ว่าวพรานกุ้งครับ เอาไว้โดนๆพรานกุ้งให้พี่น้องเบิ่งก่อน เอาระยะนี้ ครับพี่น้องเบิ่งกันครับ ว่าวบ่ได้ใส่สนุครับว่าวดวงน้อยๆเองดอก บ่ได้แล่นครับพี่น้อง พรานกุ้งนั่งว่างๆอยู่นาก็เหลาไปครับ
จอการหาการตามนะครับไม่ได้
ใครอยากได้หางก้านตาล คอมเมนต์มาได้ครับพี่น้องใต้คลิป เพราะว่าหางสวยดีครับหางเหลี่ยมมาบๆเลยครับ มื้อนี้ก็ ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงแลงกว่าๆแล้วครับพี่น้องอากาศก็หนาวแล้ว มื้อแลงนี่สิได้พ้อน้ำบ่ก็บ่จักเด้อครับ
บ่
บ่รับประกันครับ ไผอาบน้ำก็ทักบอกกันมาได้นะครับใต้คอมเมนต์ครับ อาบน้ำจักขันก็ว่ากันไป ลมแรงอีหลีครับมื้อนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวให้พรานกุ้งกูลงมาเบิ่งครับสิเบิ่งลำตัวว่าวสิเป็นจั่งใดครับ ให้พี่น้องได้เบิ่ง นำกันครับ เพราะว่าว่าวพรานกุ้งนี่ สมบุกสมบันแฮงครับพรานกุ้งว่าแต่งหลายแฮงครับพี่น้อง แต่งแล้วแต่งอีกครับมันไปแต่ข้างครับพรานกุ้งว่า เพิ่นก็เสริมดูกเสริมหยังเข้าหลายอย่างอยู่ครับ นี่ครับมีฮอดเจาะรูครับพี่น้อง สูตรพ่อใหญ่นิดเพิ่นว่า หางยาวเติบอยู่ตัวนี้อยู่เทิงสูงยังหางสั้น ระวังระวังเด้อ มาไกลแล้วครับสิได้ไปเห็นนำกันสดๆครับว่าวดวงบ่ใหญ่เด้อครับพี่น้อง ย้ำลงไปได้แล้ว อ้าวกันจะ จอน้ำกันครับ ลมแห้งครับเบิ่งนี่ครับเบาลงมาต่ำๆติดลมเสืออยู่ เบิ่งนี่ครับอยู่ไกลอย่างนี้นี่นั่น ลมแห้งคักอยู่
สุดมือ
ผ่านกุ้งมืออาชีพตัว คุณครับ ลมแห้งบ่แห้งก็จนกูจนสุดมือแล้วครับ แต่ลมบ่แห้งนี่มันสิลงจะโดนนะครับ โอ้ยครับ เบิ่งนำกันนะครับพี่น้อง นี่ครับ บ่าวพานกุ้งครับลำตัวประมาณนี้ครับ นี่ครับพานกุ้งอธิบายให้ฟังนะครับเสริมหม่องไหนนะ
หลายมึงครับมันอุ้ยปุ้ยอยู่
พานกุ้งว่าหมุนอุ้ยปุยครับ ก็เสริมปีกครับ ล่างบนครับ แล้วก็เสริมดูกครับ
สาม
เสริมใส่อีกวะ
เบ็ดเด้อ
เสริมปีกกับเสริมดูกแล้วก็เหลาหัวออกอยู่บ่
เหลา
เหลาหัวออกอีกครับ เนี่ยมันมาจากข้างพี่ครับก็เลยเหลาออก
ทางที่สิยาวลืมหา
แล้วก็ นี่ครับสูตรเด็ดครับสูตรพ่อนิดครับบ้านผึ้งครับ สูตรเจาะหูครับพี่น้อง ถ้าเบามาทางพี่เขาก็เจาะหูทางพี่ครับถ้าเบามาทางไปทางพุ่นเขาก็เจาะหูทางพี่ครับ แต่มันแบบว่าแต่งบ่ได้ดีเขาเจาะหูเอาครับ ถือว่าผ่านนะครับพี่น้อง การใช้จ่าย นี่ครับหางการตาลครับ พานกุ้งไปเองครับผมไปบ่เป็นได้ครับ นี่เป็นหางการตาลครับ ไปเป็นบ่เป็นคอมเมนต์ คุยกันมาได้ครับ สวยครับ ลำตัวสวยครับ ลมแห้งครับวันนี้ครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้องมันเกี่ยวเขาเกี่ยวหยังครับ บ่แล้วง่ายครับ ใส่บ่วงใส่หยังก็ว่ากันไปครับพี่น้อง เสาพานกุ้งกับหมาหนูครับตัวหนึ่งครับ หนูโทนครับพี่น้อง พานกุ้งว่าฟุกว่าซั่นเพราะว่า ใส่มาประมาณอาทิตย์หนึ่งครับเพิ่งถือครับ ใส่แบบบ่กู้ครับสูตร ผมนี่แหละ อ่ะจังไดก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ